รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุวินเทจนะฮะโซนี่นะครับ ตัวนี้โมเดล CFS E30 นะฮะ ตัวนี้เป็นวินเทจนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ มีตำหนิอย่างเดียวคือกอขวาไม่ได้นะฮะ นอกจากนั้นได้หมดเป็น Auto Detect Auto Reverse นะครับ หูฟังออกทั้ง A ทั้ง B นะฮะ เสียบหูฟังได้2รูนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ DC นะฮะ DC 6 โวลต์ไฟลบนะครับ DC 6 โวลต์นะครับ ต้องมีหม้อแปลงเป็นไฟ DC อย่างนี้นะฮะ หม้อแปลงนะฮะ หม้อแปลงปรับโวลต์ได้ หาซื้อตาม Shopee Lazada ได้นะฮะ ตัวละ100 กว่าบาทนะครับ ทางร้านไม่มีแถมให้นะครับ ลูกค้าต้องซื้อเองนะครับ ทดสอบระบบวิทยุ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะครับ
รายแล้วนะครับ ส่วนโฆษกสบคออกมาระบุว่าไทยได้มีการนำระบบ iMap ของจิสด้ามาใช้กับจังหวัดสมุทรสาคร
โทนปรับได้ปกตินะครับ
N J
อย่างให้ความ
ค่ะรวม
เสาวิทยุไม่หักไม่งอฮะสภาพสวยเลยนะครับ
ไปดำเนินการเรียบร้อย
ครับครับ
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะครับ
ครับ
ค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่เหนื่อยกันเลยนะคะ
จะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
งานหนักเลยเจอยางดิบเข้าไปค่ะตั้งแต่
ลองเทส
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันเหรอคะหัวหน้าที่ดำเนินการตอนตี
ตัวนี้ใช้ไฟ DC นะครับไม่มีสาย
5 ที่เป็นกระดาษ
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีหม้อแปลงแถมให้แล้วใช้หม้อแปลงอย่างนี้นะครับ
เลยคะยังไม่ได้พักเลยสิคะ
ครับผม
ไฟ 6โวลต์ DC นะครับ
อุ้ยตายแล้ว
หู
โอ้
พักทาน
ฟังเสียบ
โห
ข้าวที่หน้างานเนี่ยครับ
ปกตินะครับ
ค่ะ
Auto Detect Auto Reverse ได้นะครับ
แล้วก็ต่องานนี้เลย
ครับผม
โอ้โหเนี่ย
เพราะว่าต้องเร่งระบายรถนะครับไม่งั้นจะ
ค่ะ
ติดยาว
ค่ะแล้วมัน
ครับผม
เดี๋ยวทดสอบความเร็วมัน
เป็นเส้นทางหลักด้วย ก็
ครับ
ก็ขวาไม่ได้นะฮะ
ยังไง ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะ
แจ้งตำหนิกอขวาไม่ได้กอซ้ายได้ปกตินะครับ
ตี 5ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะส่งกำลัง ค่ะแล้วก็ต่องานนี้เลย
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
โอ้โหเนี่ย
กอซ้ายได้นะ ได้ปกติเลย หมุนปกติ กอขวาไม่ได้นะฮะ ซ้ายได้ปกติ ขวาไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเทปนะฮะ ฝั่งนี้วิทยุนะครับ
ด้วยกับกรมทางหลวง
AM นะครับ FM
เวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
นะครับ VHF นะฮะ TV นะฮะ
นะคะ
ก็คือใช้แค่
ก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ของทางหลวงนะคะ
FM นี้ก็พอแล้วนะครับ ถึงขึ้น108บ้านเรานะครับโทนปรับได้ปกตินะครับ
ของกรมทางหลวงนะคะ ดำเนินการกันไปก่อนเพราะว่ากว่าเจ้าของสินค้าจะมา
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ
อะไรก็ไม่พร้อมทางหน้างานตรงนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหาไป
ตรงนี้ก็ Auto Reverse Auto Detect นะครับ กดลงก็คือจะกลับม้วนอัตโนมัตินะฮะ ถ้ากดขึ้นก็คือมันจะ Auto Stop นะครับ ตรงนี้ Auto Detect นะครับ Auto Detect ปุ่มนี้นะครับ Eject ปุ่มนี้นะฮะ จะอัดก็คือปุ่มนี้กดลงได้เลย นะครับ นี่กอขวากอขวาไม่ได้นะฮะ กอซ้ายได้นะครับ ปกตินะฮะ อันนี้ stop นะฮะ นี่ฮะ Auto Detect นะครับ
ทานข้าวที่หน้างานเนี่ยครับ
ค่ะแล้วก็ต่องานนี้เลย
หน้างานเนี่ยครับ
ไฟแสดงนะสถานะปกตินะครับ
ค่ะ แล้วก็ต่องาน
สภาพสวยครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะเปลี่ยนใหม่ทั้ง2เส้นเรียบร้อยนะครับ เครื่องใช้ถ่านเบอร์ C 4ก้อนนะครับ แต่ผมไม่มีถ่านทดลองนะครับ ต้องใส่ถ่านสะอาดนะฮะปกติ โอเคนะครับรีวิวขอบคุณครับ